สวัสดีจ้าค่ำมืดกับบ่เศร้าเนาะพ่อใหญ่อันนี้
What?
You know what time is it now?
Yeah, bedtime.
Bedtime <laughs> Bedtime พะนะจ้าอันนี้คือห้องครัวเด้อค่ะเด้อห้องครัวค่ะ แล้วที่นี่เราก็มีไออุปกรณ์หลายแนวเนาะก็คล้ายๆกับว่าของของเยอะ <laughs> ของเยอะ นี่จ้ะบัดที่นี่แป๊บก็มีนี่โต๊ะใส่ใส่งุ้มถ้วยงุ้มซ้ำจ้ะแล้วก็นี่อ่าบัดนี้พ่อใหญ่ก็เลยเฮ็ดชั้นวางของให้จ้ะนี่ ตัดวางของแล้วที่นี่ก็จะมีนี่ไมโครเวฟมีอ่าเครื่องทำน้ำร้อนนี่จัดไปจัดบ่บ่เศร้าเสียจ้ะนี่เปิดมาอันนี้ก็สิแม่น ตู้กับข้าวเนาะจ้ะเนาะก็เอาไว้นี่เพราะว่าแป๊วอันใส่อัน ไปเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่จ้ะนี่ก็แพ็คของไปมื้อนี้แป๊วก็แพ็คของรีดิคล้ายๆกับว่าเปลี่ยนกล่องหน่อยจ้ะเพราะว่าหนูละเลงแป๊วก็เลยเปลี่ยนกล่องเพื่อสิได้เอาของมาไว้ในในชั้นที่พ่อใหญ่เฮ็ดนี่ล่ะจ้ะแล้วที่นี่นี่อ่างล้างจานก็อยู่นี่แล้วก็อ่าเตากงเตาแก๊สก็อยู่หันจ้ะเมียนไปนำเรื่อยๆจ้ะจักว่าแล่นใส่หยังแหน่แต่ละมื้อเดี๋ยวยามมื้อเว็นเดี๋ยวแป๊วสิรีวิวให้ฟังให้เบิ่งแต่ว่ามื้อนี้ณตอนนี้คือให้เบิ่งพ่อใหญ่ว่าค่ำแล้วก็บ่เซาอยากแล้วอยากอยากแล้วนี่นี่จ้ะเฮ็ดชั้นไว้ถ้าวางของจ้ะเนี่ยอันนี้ก็ไปวางวางไว้แล้วนี่วางของไว้ให้เมียเรานี่เอาของขึ้นใส่ไอ้ซุมเหมือนประเภททิชชู่จ้ะแล้วก็ประเภทอาหารเป็นแล้วก็ถ้วยชามอืมอ่าแล้วก็ก็สิมีห้องน้ำเนาะจ้ะเนาะห้องน้ำก็อยู่นี่เนาะห้อง
Did you tell them they couldn't deliver because of the...
ห้องน้ำ แล้วก็ห้องอ่าไอห้องไออาบน้ำจ้ะ What is it honey?
Did you tell them they couldn't deliver because of the muddy road?
No no uh, different part different part. I will do review tomorrow about that. นี่จ้ะไปนี่คือห้องน้ำเนาะจ้ะเนาะห้องน้ำแต่ว่าแปลวเฮ็ดบ้านแล้วจ้ะนี่เครื่องที่สิมาใส่เดี๋ยวแล้วแล้วเดี๋ยวแปลวรีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือห้องน้ำก็กว้างใหญ่อยู่จ้ะนี่กว้างใหญ่ไปแต่ว่าแปลให้เบิ่งโซนนี่จ้ะให้เบิ่งพ่อใหญ่จ้ะทำแล้วก็บ่เศร้า
I think you got enough shots.
เนี่ย
All the way from there.
เอาอันนี้อันอันสั้นนี่ก็เอามาจากอังกฤษได้จ้ะนี่สั้นใส่ของสั้นวางของนี่เนาะผู้ใดอันได้เบิ่งก็คือสิจำได้เนาะจ้ะนี่ก็เลยประกอบให้แป๋วจ้ะเพื่อจะเอาวางของนี่ล่ะ
You know how many times these have been made and not made and unmade and made and not made and
เพราะว่า อืม เดี๋ยวก็ <laughs> ไม่รู้
made, not made.
คานเขา
Okay.
โอ้
And this is this
อันนี้
this is only temporary.
the fly come in.
I know. You can turn it off
อืม
in any second now because
อือฮึ
once I put this bit of wood on,
อือฮึ
I'm finished till tomorrow.
นี่เห็นป่ะ จ๊ะ อันนี้คือสั่นใส่ ของเนาะแล้วก็ไปใส่ของ
I can't believe the wood's still in one piece. All the way from England. Got a bit wet like in the rain.
ล้างแล้วซวยแล้วก็จังเก็บมาจ้ะขนมาเอาสบายหัวหลานใส่กล่องคักแท้ <laughs> นี่แหละจ้ะให้เบิ่งจ้ะเดี๋ยวยังมาเว้นมืออื่นแป๊วอันสีรีวิวให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะให้มันแล้วแล้วเราจะไปให้เบิ่งเพราะว่าอันนี้คือรีวิวไอ้หยังว่าติว่ารีวิวอยากให้เบิ่งว่าค่ำมืดเปิดตาก็บ่เซาจ้ะ
Next time we do this, we get a new, we get a new wood,
อ่ะฮะ อืม
and it's not gonna be wood. It's gonna be
อือฮึ อือฮึ
Thailand wood,
อือฮึอืม
which is concrete boards.
Yeah. Okay then. You nearly finished.
And we'll be wanna put this up.
Okay. Bye.
Oh,
Bye.
hang on, finish in a minute.
ไอ้เบิ่งจ้ะว่าจักโมงจักยามแล้วก็บ่อยู่บ่เซา
two hundred kilos each they can take. Look, the woods, the woods, the woods grew.
อ่าฮะ อ่าฮะ
The woods, the woods grew.
อืม
Nightmare.
อยู่บ่เซา
How?
อันนี้อันอันนี้คืออันของครัวเนาะจ้ะเนาะก็กว้างเติบอยู่จ้ะอันโซนนั่นก็สิไว้ถ้าใส่กล่องเทิร์นขึ้นนั่นล่ะกล่องใหญ่เนาะจ้ะอันนี้ห้องครัวอันของน้องเออเกือบล่มห้องครัวของน้องซ่านะจ้ะเนาะแล้วที่นี่มันจะมีอันอันนั้นอ่างล้างจานอยู่นี่แต่ว่ามันน้อยจ้ะแป๊วบ่ใส่แป๊วก็เลยให้ให้พ่อใหญ่จัดการเอาที่อันของแป๊วมีขึ้นให้จ้ะนี่แหละจ้ะเดี๋ยวเสร็จสิ้นสมบูรณ์เดี๋ยวแป๊วก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะอ้าวใหญ่มาให้แล้ว
Can you reach?
Yeah. เฮ
You sure?
้สูงเกินไปว่าคุณเนี่ย
You want that one on the other side or what?
เออ no.
You want me to leave them there?
The the small one, coffee one, the glass one gonna be in the next to that. นี่จ้ะวางอันนี้คือแปลเอาใส่อันถ้วยจานเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าบ้านเฮาบ้านเฮาไอ้ไอ้ไอ้คันบ่ปิดดีๆก็ฝุ่นเนาะจ้ะเทิงฝุ่นเทิงอัน
Where's the cloth?
ไอ้แมงเข้าไปแปลว่ามากจ้ะแปลก็เลยซื้อแบบอ่าที่มีปิด อันนี้ take that take that cross out please and let show แน่นี่จ้ะแปลก็เอาใส่แบบนี้ เนาะนี่
I don't really think you need that on anymore, do you?
Yeah, the dust, I just cover the dust, darling. อือ ฮะ
Got to do it later.
อือฮะคุ้มไปเพราะว่าขี้ฝุ่นจ้ะขี้ฝุ่น <laughs> นี่นี่จ้ะก็ประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวแปลก็สิมามื้ออื่นเดี๋ยวจะแปลสิรีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะนี่อันไปซื้อแนวมาตุนไว้ได้เด้จ้ะนี่เห็นบ่สั่น ใส่จริง
The lights out, turn the water off, you're flooded everywhere.
นี่ Oh, sorry. นี่จ้ะ
Flies. Lights out.
You have to turn, we'll have to, we can leave the, well, yeah, you can see the mine.
เอ่อ
Have you seen your kitchen?
เอ่อ yeah I go before เดี๋ยวแปลสิพาไปเบิ่งของครัวเนาะนี่แหละจ้าแปลก็แพ็คของไปน้ำเนาะให้พ่อใหญ่ปิดไฟอ่ะเอาพ่อใหญ่ปิดไฟในหันจ้าเพราะว่าหยังแมงเม่าเข้าไปว่าซั่นว่าแล้วก็มาเอาของเอามาแล้วก็เพราะว่าไอ้ไอ้ของบางอย่างเนี่ยหนูเขาก็จอกระลังเนาะจ้ะแล้วแป๊วก็ได้เอ่อเอาใส่กล่องใหม่จ้ะใส่นี่กล่องใหม่ก็เลยเฮ็ดใหม่
Termite season.
ค่ำแล้วเด้จ้ะมืดมืด Why you turn off this one? Huh?
I don't know. I can't see what I'm doing with it. What's coming here? Have you got a torch? I pulled that many, I pulled that many plugs, I don't know what I pulled. I haven't turned that one off. That one's plugged in there.
I want to plug in there, yeah. When I turn off, it's just so easy for me.
Well, it's plugged in, so it should be on.
Huh? Why why not on that?
It's plugged.
อ้าว
I've no idea.
<laughs> นี่แหละจ้า
Termite season.
กล่องได้โอ้ได้ก็ได้ go in นะ
Yeah, it'll, uh,
โอเคปะท่าฝนตกจ้ะปะท่าฝนตกก็เลยสิได้เอาเข้าไป อันนี้สั้นนั้นกับพันล่างนี่จ้ะนะ
give it an hour.
ง่วมไปเบิ่งเลยจ้ะ ของ
Maybe it'll last for about an hour. My termite expert.
มืดคักแล้วจ้ะกับบ่เศร้าบ่อยู่บ่เศร้าใกล้สิแล้วแล้วล่ะว่า
What are they called? What do you call them? On the wall.
ไอ้ขี้เกียจ
I love them.
อืมขี้เกียจ จ้ะขี้เกียจขี้เกียจน้อย
They, they, they poop a lot, but they only eat bugs. And I love anything that eats bugs.
<laughs> นี่แหละจ้าเฮ็ดไปง่มไป แต่ละมื้อแต่ละเว้นทำไปวันละเล็กละน้อย อัน นี้ก็คือ
We need a, we need, that light's fine, but we need another one over there.
อัน
So when the flies and termites and ants,
อ่าฮะ you can come there. Okay,
they can go there.
yeah.
But that will do for now.
อันนี้ประตูก็พันเปลี่ยนจ้า The door not do yet นะเดี๋ยวมึงดูจ้าประตู
Yeah, I've done it. That's it.
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เฮ็ดที่ปิดไฟยันยังแม่งเมาจ้ะ <laughs> โอเคจ้า แค่นี้ละจ้า
Come on, kid.
Bye then.
Get one. Get one. There's one there.
<laughs> Bye.
I'm watching me, uh, me pets.